นั่นนกอะไรคะ สีสวยๆ
นกอะไรตัวจะใหญ่ขนาดนั้น
แต่หน้าตาเหมือนนกเลยนะคะคุณลุง
โอ้เขาเรียกว่าไก่ฟ้าสีทอง
แปลกจังเลยนะครับ ชื่อเป็นไก่แต่ตัวเป็นนก
เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเขาจึงเรียกว่าไก่ฟ้า
เราเคยอ่านในหนังสือนะคะเขาบอกว่าไก่ฟ้าเนี่ยเป็นนกที่มักอาศัยอยู่ตามพื้นดินแล้วก็จะทำรังและหาอาหารส่วนจะบินไปเกาะอยู่บนต้นไม้เนี่ยเฉพาะเวลาที่นอนหรือเวลาที่ตกใจค่ะ
ก็เหมือนกับไก่เลยสิคะ
เป็นตัวเดียวกับไก่ฟ้าพญาลอในลิลิตพระล้อมไหมครับ
คนละชนิดคนละพันธุ์กันจ้ะไก่ฟ้าพญาลอไก่ฟ้าเงินจันทบูรณ์ไก่ฟ้าหน้าเขียวเป็นไก่ฟ้าพันธุ์ไทยจะมีขนสีพื้นอย่างสีดำเทาขาวส่วนไก่ฟ้าสีทองมีถิ่นกำเนิดบนภูเขาสูงทางภาคกลางและภาคตะวันตกของประเทศจีนมีสีสันสดใสอย่างสีแดงน้ำเงินและเหลือง
เอ๊ะ ทำไมไก่ฟ้าบางตัวหางสั้นและบางตัวหางยาวล่ะครับ
ไก่ฟ้าสีทองเนี่ยมันเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับนกยูงตัวผู้เนี่ยมีสีสันฉูดฉาดสวยงามเพื่อดึงดูดตัวเมีย โดยจะมีขนสีทองที่หัวและก็หลัง ส่วนขนที่อกและท้องเป็นสีแดง ขนหางคู่กลางยาวมากส่วนตัวเมียจะมีสีพื้นๆอย่างสีน้ำตาลและเทา เพื่อพรางตัวให้กลมกลืนอยู่กับธรรมชาติ ช่วยซ่อนตัวจากศัตรูเวลาที่ต้องการกกไข่แล้วก็เลี้ยงดูลูกไง
แล้วตัวผู้ล่ะคะ
ไก่ฟ้าตัวผู้เนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอวดโฉมแล้วก็ผสมพันธุ์ตัวผู้บางตัวเนี่ยจะผสมพันธุ์กับตัวเมียถึงแปดตัวทีเดียวหลังจากที่ผสมพันธุ์เสร็จตัวเมียก็จะปลีกตัวไปทำรังอยู่ในป่าทึบ ออกไข่ครั้งละประมาณสิบฟองและใช้เวลาฟักไข่นานเกือบเดือนเลยทีเดียวนะ
แล้วมันกินอะไรเป็นอาหารเหรอครับ
ก็พวกเมล็ดพืชผักผลไม้ตัวหนอนหรือแมลงจ้ะเอ๊ะว่าแต่โป้งถามแบบนี้เนี่ยจะเลี้ยงไก่ฟ้าเหรอ
ก็มันสวยดีนี่ครับ ถ้าโป้จะเอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมครับ
น่าจะได้นะโป้งแต่ต้องศึกษาก่อนว่าสัตว์ที่เราจะเลี้ยงนั้นมีนิสัยอย่างไรชอบที่อยู่แบบไหนสำหรับไก่ฟ้าสีทองแม้จะมาจากต่างประเทศแต่ก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ
ไก่ฟ้าสีทองค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายแต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง มันตื่นตกใจง่ายเหลือเกินจึงต้องเลี้ยงในสถานที่ที่มันไม่อึกกระทึก แล้วก็มีแสงสว่างไม่มากเกินไปเพราะจะทำให้สีขนซีดลง ที่สำคัญต้องไม่นำเอาตัวผู้มาเลี้ยงรวมกัน หรือว่าอยู่ในกรงเดียวกันเพราะมันจะต่อสู้กันจนตายได้เพราะในธรรมชาติแล้วเนี่ยไก่ฟ้าสีทองมักจะอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ตัวผู้หนึ่งตัวจะคุมตัวเมียหลายตัว
ฟังดูเหมือนจะเลี้ยงไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะโป้ง
นั่นน่ะสิ ป้องว่าให้มันอยู่ไปตามธรรมชาติของมันไปก่อน ตอนนี้ป้องขอเลี้ยงปลาหางนกยูงในบ่อบัวก่อนละกัน
อ้าว
อ้าว เปลี่ยนใจซะแล้วเหรอ
เออเปลี่ยนใจเร็วจริงนะโป้งนี่
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สกอล่า สื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ